เดี๋ยวแข่งเสื้อบอลเหรอ ทุกคนครับวันนี้เราจะไปงานเสื้อบอล
เสื้อบอลวินเทจ
เสื้อบอลวินเทจจริงๆเออชื่องานว่าอะไรมึงทำกันบ้างไหม
ชื่องานชื่องานว่า ที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนเอ่อซีคอนสแควร์ ซีคอนสแควร์เออซีคอนสแควร์ชื่องานว่า
ซีคอนสแควร์ อ่าเสื้อบอลเท่ๆ
Thailand ภาษาอังกฤษดิภาษาอังกฤษ
อ๋อไม่ไม่ไม่รู้
นี่นี่นะ Thailand Football Shirt Festival ครั้งที่สองที่ซีคอนสแควร์นะครับ คือถ้าคลิปนี้ลงอ่ะ ไปไม่ทันหรอก เพราะว่าลงหลังจากที่งานจัด
ใช่
เพราะงานจัดแค่ประมาณ สาม วัน สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ไปไม่ทันแน่นอน แต่ว่าอยากพาทุกคนไปดู
เปิดไกลเปิดไกลหน่อย
เสื้อบอล เพราะว่าตอนนี้ผมกับคุณกัสนี่ผมกับคุณกัสกำลังจะเข้า
กระแส อ่าเปิด เปิด
tie-in
เปิดเพจ
เปิดเพจอยู่ที่ศรีนครินทร์ศรีนครินทร์
ไม่ใช่เพจที่
อ่ะ
Facebook ไอ
อ๋อเปิดเพจ
จี
เปิดร้านครับที่เปิดว่า
ชื่อเพจว่าอะไรครับ
จี เจ Vintage ครับ
วินเทจ
เดี๋ยวขึ้นให้แล้วฝากทุกคนไปติดตามในนั้นมีอะไรบ้างครับ
มีเสื้อบอลเสื้อวง เก้าสิบ เยอะแยะครับ ลองไปติดตามดู
เออประมาณนั้นเราก็เลยไปแฝงตัวไปหาความรู้เพิ่มในงานนี้ว่าเสื้อบอลมันมีอะไรน่าเล่นมีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็ไปฝากตัวกับพี่ๆใช่เป็นเด็กใหม่ตอนนี้ไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่งานไปดูว่ามีอะไรกัน
ได้ อ่า ถือเป็นเด็กใหม่ อ่า เดี๋ยว
ตอนนี้ก็มาถึงงานแล้วนะครับนี่ป้ายหน้างาน
ครับผม
Thailand Football Shirt
ใช่
Festival ครั้งที่สองนะครับทุกคนอยู่ที่ซีคอนสแควร์แค่นี้นะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปเดินดูกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเดินดูดีกว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
ไปหาพี่ๆในร้านที่เขาขายว่าเอาตัว rare ๆมาให้เราดูดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจเผื่อใครอยากเล่น
อ่าได้ ได้
พี่ผมอยากจะ โชว์ตัว rare ๆสักหนึ่งตัว
อ่าแลๆเอาแบบว่าหายากนะ
ได้เลย หายากได้เลยพี่
ถ้าหายากผมว่าตัวนี้หายาก
โอเคอันนี้ทีมอะไรครับพี่
เลจิน่าเกาโชอิตาลีครับผม คือทีมมันอาจจะไม่ดูไม่ดูหาไม่ยากนะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวตัว
อ่าฮะ
third นะครับตัว
อ๋อ ฮะ
third kit มันก็ผลิตน้อยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันใช้แข่งแค่หนึ่งถึงสองนัด
อืม
ไม่เคยเจอ
ผลิตมาน้อยประมาณนั้น
ใช่ผลิตน้อยด้วย แล้วเก็บมานี่ไม่เคยเจอเลย เดินในงานนี่ก็ไม่มีไม่มีแน่นอน
อันอันนี้ปีปีอะไรนะพี่ประมาณ
ปีประมาณสองพันสองครับ
ปีสองพันสองก็ประมาณยี่สิบปีได้ประมาณนี้วินเทจจัดๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวขอโชว์นิดนึงนี่ตัวนี้
ประมาณนั้นครับ ครับ ได้ครับ
แรมาก กัด โชว์ราคาด้วย เฮ้ยมาโชว์ราคาอย่างนี้ได้ไง
คนมาตามซื้อ
ชื่อร้านอะไรครับพี่
เนสสปอร์ตช็อปครับผม
Nest Sport Shop นะครับขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวขอดูภายในร้านนิดนึงได้เลยครับขอบคุณครับ
ครับ ได้ครับได้ครับ
จริงๆแล้วนอกจากฟุตบอลแบบต่างประเทศคือเสื้อฟุตบอลต่างประเทศเนี่ยก็มีฟุตบอลไทยที่เขามาออกบูธด้วยมีแจ่มๆเยอะดูนี้ สวยไหม อันนี้น่าจะตอนซีเกมซิโก้ สวยนะสวยไหมเธอ แอดทำอะไรครับ
กำลังดูเผื่อเจอชื่อลุงอะ
ลุงกัตเป็นนักเตะทีมชาตินะอดีตนักเตะทีมชาติ
อดีตทีมชาตินะแต่หลานหลานเตะบอลไม่เป็นลุงชื่อสิงห์โตนวีครับ
ลุง ลุงแอดชื่ออะไรนะ นี่ เกือบเป็นอดีตทีมชาติ แต่ออกหนังสือพิมพ์ออกอะไรหมด ชื่ออะไรนะป้า <laughs> พ่อกูชื่ออะไรวะ ทัศพงศ์ทัศพงศ์ครามแก้วครับเรามาดู mission กันว่าวันนี้จะเจอเสื้อเสื้อลุงตัวเองไหม มีไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
mission แอดวันนี้คือแอดหาเสื้อลุงตัวเองให้เจอ
เออไม่มีหรอก
เพื่อนผมอยากหาเสื้อลุงตัวเองครับ บอก
ชื่ออะไรครับ สิงห์โตนวีไม่
สิงโตทวี มีไม่มี
ไม่น่ามี
โอ้โหมีโอ้โหมีไอ้ไอ้ไอ้การ์ด
มาร้านเพื่อนผมได้เลย
ร้านนี้นะ ไอ้การ์ดดูข้างหลัง มีจริง
เฮีย
เยอะของจริง อันนี้คือสโมสรเทโลใช่ไหมตอนนั้น
ทีแรกเนี่ย จะเล่นอยู่แบงก์กสิกรไทยก่อนแล้วก็ย้ายมาเป็นเทโล
ใช่ใช่ใช่ อ๋อ จริงไหมครับคุณกัส
อ่าจริงครับ จริงแบบไม่รู้อะ
จริงไหมไม่รู้ตัวนี้สวยจัด
โอเค
แล้วเองยังไม่ซื้อไปฝากลุงได้ไง
ใช่
ลุงยังไม่รู้เลยว่าลุงมีเสื้อตัวนี้
แต่กูก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาอยู่เคยอยู่เทโล มีตัวเดียวใช่ไหมพี่
มีมีประมาณ
ตัวเดียวครับสิงห์ตัวทวีมีตัวเดียว
มีตัวเดียว โหยกัสแต่ว่าจริงๆโคตรแร
ใช่
แล้ว
แลจริงแลจริง
แล้วตรงโจทย์
เดี๋ยวนะ
เสื้อลุง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องโดนมาโดนละ
เออเฮ้ยแต่มันสวยกัสจริงๆมัน pattern แบบดีมากอ่ะ
ใช่
ดูคอดิ
ที่เขาไม่ต้องขายเลยคือมึงขายให้หมดแล้ว
เออ
<laughs> ถ้ามึงไม่เอาอ่ะเดี๋ยวกูซื้อเองแล้วกูไปปล่อยต่อมึงทีหลัง
เอาเอาเอาแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดินขอเดินก่อนอ่า
เอาเอา เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคแต่คือ
โอเค
ถือว่า mission เมื่อกี้ที่ให้แอดการ์ดไปคือได้นะ จริงๆร้านนี้ผมบิดบ่อยผมเข้าไปดูบ่อยพี่เอชอบมาตอนกลางคืนประมาณเที่ยงคืน
อ๋อ ครับผม ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ผมก็จะเข้าไปมีขอตัวเด็ดๆเด็ดๆสักหนึ่งตัวครับพี่เอ
เด็ดนะครับ
เอาเด็ดๆเลย
ตัวนี้ครับ
แมนยู เบคแฮม
แมนยู เบคแฮม
ชื่อเบอร์แท้
ที่ว่าแท้ที่มันเด็ดเพราะว่ามันปีลายเซ็นของจอร์จเบสด้วย
อ๋อโอเค ราคา
ราคาตัวนี้สามหมื่นสามพันครับ
สามหมื่นสามพันถ้าเอาตอนนี้ก็คือสามหมื่น
สามหมื่น ใช่ครับ
แต่คลิปนี้ลงไปปุ๊บก็ไปตามหาพี่เอทีหนึ่งนะไม่รู้ราคาเท่าไหร่
อ๋อครับผมโอเคครับ
<laughs> มีตัวไหนอีกขออีกสักตัวหนึ่ง
ทีเด็ดใช่ไหมครับ
ใช่ที่เด็ดเลย
ตัวนี้ครับบาซ่า
บาซ่าตัวนี้ผมชอบมากโอ้ยแต่บาซ่าอ๋อผมนึกว่าแขนแทบแต่ไม่ใช่เอาตัวนี้ยังไงพี่
ตัวนี้ มาก่อนแขนแถบมาก่อนมาก่อนแคปป้า
อันนี้ปี
จะเป็นเอ็น อาร์ เป็นในช่วงหนึ่งเก้าแปดแปดเก้า
แปดเก้า
แปดเก้า
ผมเกิดไม่ทันเลยผมขอโทษผมขอโทษผมเกิดไม่ทันเลยโอ้แต่นี้สภาพสภาพโอเคตัวนี้หายากใช่ไหมพี่
ใช่ <laughs> หายากหายาก
หายาก
ใช่
เสนอราคาอยู่ที่
หนึ่งหมื่นสามพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นสามพันบาทถ้าเอาตอนนี้
หนึ่งหมื่นสองพัน
หนึ่งหมื่นสองพันขอบคุณมากครับพี่
ก็ได้ครับได้ครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมจะติดตามที่เพจพี่เอนี่
เนี่ยนี่นะครับ
เดี๋ยวขึ้นเพจให้ด้วย
ครับผม
ขึ้นเพจ ก็ผมแฟนเชลซีเดี๋ยววันนี้จะมาดูว่าขอตัว rare ๆจากพี่เขาหนึ่งตัวแฟนเชลซีรอดูเลยครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ได้ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ขอหนึ่งตัวของเชลซีที่รู้สึกว่าเป็น
ได้
story ก็ได้หรือเป็น rare ๆก็ได้หนึ่งตัว
เอาแบบว่าดีสุดๆเลยก็ต้อง
โอเค
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรก
ครับอ่าฮะ
ถ้วยแรกเลยที่เราเคยได้หรือว่าเคยมีอะครับผม
อือฮึ อ่าฮะ
แน่นอนปีนี้เราบ่อนลองเลย เราไม่คือไม่มีใครคิดว่าเราจะผ่านบาร์ซ่าได้
ไม่คิดว่าจะได้เข้าชิง
แล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะชนะบาเยิร์นในบ้านเขาได้ด้วย
ใช่ บาเยิร์นใช่เออนี่โอ้โห
แล้วนี้อันนี้ตอนเลส
อ๋อนี่หลังตอเลสนี่หลังล็อกบาร์นะ
ใช่ครับล็อกบาร์
อ๋อตรงนี้จะเป็นเป็นปัก
โห
เป็นปักแพ้นัดชิงมิว
นัดชิงอ่า
อ๋อ
นิกใช่ครับ
ปัก
มี detail ใช่ครับ
นาชิงยูฟ่านะชิง
ใช่ครับที่มิวนิกเลย
โอ้โห
story คือแบบคือง่ายๆคือตามราคาเลยตัวนี้
ตอนนี้
ราคาเท่าไหร่พี่
ก็สี่สี่นิดสี่นิดนิด
สี่สี่กว่า
สี่ร้อยกว่าบาทเองทุกคน
สี่สิบเคนิดเอ๊ะ
สี่ร้อยกว่าบาทไม่น่าเชื่อ story หนักขนาดนี้
สี่ร้อยนี่คือนี่ถุงนี้นะนี่นี่ถุงนี้ใช่ใช่ถุงนี้ถุงนี้
แชมป์ อ๋อ อ๋อแค่ถุงนี้เอาสี่ร้อย ป้ายแท็กกับถุงนี้
ใช่ใช่ใช่
แต่ทั้งเสื้อทั้งเสื้ออีกทีนึงอีกทีนึงทั้งเสื้อ
<laughs> สี่สิบเคแล้วกันเล็กๆน้อยๆอ่าครับผม
สี่สิบเค ถ้าเทียบกับ story ถือว่าราคาดีมากๆเอาอันนี้เกรด player ด้วยเหรอพี่
อ๋ออันนี้มันเป็น player ปกติแล้ว player อ่ะ ใช่ครับเป็นเป็น player เลย issue
ชื่อเบอร์แท้ issue ด้วย
ทางลำใช่
match issue ใช่ไหม
เป็นจะเป็นมันจะเป็นคือตัวเลขคือเบอร์สิบ
อ่าฮะ
คือมันจะไม่เหมือนกับไซส์ปกติถ้าเป็น
ปกติจะเป็นไซส์
player มัน
อ๋อ
M ไซส์ L
ใช่
ของนักเตะใช่ไหมที่เขาจะ
อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
run ตามอันนี้ใช่ไหมว่าแบบคนนี้สิบเอ็ดคนนี้อะไรอย่างงี้ตามขนาดเขา
ใช่ครับใช่ ขนาดใช่ใช่ ใช่
ตามขนาด
โหแสดงว่านี่โคตร
ดี detail ก็
detail
ดีเลย
detail ดี story ดี
แต่ถามว่า สี่สิบเค ขายไหม
ขายสิขายสิขายสิ
ขาย
เอา
โอ้โหถ้าบอกไม่ขายนี่จะดีนะ
ไอผมก็นึกว่าจะเก็บถ้าเกิดตอนนี้เลย
ครับ
สี่สิบ เค ไหม
ได้เลยมาจากเพจเนี่ยได้เลย
ตอนนี้เลยเอาเลยเนี่ยมาจากเพจสี่สิบเค เลยมาเลยเดินมาเลย
สี่สิบเคเลย ไม่ได้เพิ่มไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยมันน้อยลง
ไม่อยากลดเลย เพราะว่ามันเราไม่รู้ขายไปแล้วเรา
อ่าจะหาได้อีกไหม
ไม่รู้จะหาแล้วเบอร์ทงเบอร์แท้พวกนี้มันหายากมาก
ใช่ใช่ เพราะมันเพราะมัน run ไอตัวไซส์ด้วย
ใช่ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้ปัก
อะไซส์มันไม่ได้ไซส์
ใช่
ปักปักไม่แท้ก็มีเยอะ
ปกติอ่ะ
สมัยนี้ปลอมเยอะมากแล้วเหมือนด้วย
อ๋อ พอเหมือนด้วย
เหมือนมากเหมือนทุกอย่างดันได้ดันอะไรอ่ะ
แต่อันนี้ก็เหมือนอันนี้เหมือนนะ
ใช่ครับ อันนี้ก็สนามศุภอ่ะหยอกหยอกอันนี้หยอกอันนี้หยอกหยอกอันนี้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อะไร หยอกหยอกพี่หยอกหยอกหยอก แท้แท้นะทุกคน
แท้ตรงรุ่นเลย
อย่ามาติดเล่นนะพี่เขามุกหยอกหยอกเฉยๆ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอเคถือว่าอันนี้ใครอยากเก็บไว้อ่ะที่ระลึกในใจอ่ะถ้าอยู่อยู่ทันแมตช์นั้นแล้วได้ดูอ่ะอันนี้แม่งโคตร story ทุกคนโอเคพี่
ครับ
ขอบคุณมากอันนี้ rare สุดๆก็
ครับ ครับ ได้ครับ
ฝากร้านด้วยครับอันนี้จริงมีเพจใช่ไหมพี่
มีทั้งเพจทั้งไอ
มี
มีเพจ
จีครับใช่
มีทั้งเพจและไอจีครับผม
ใช่ถ้าเกิดพี่ที่หลายๆคนติดตามเชลซีก็น่าจะรู้จักพี่กันดีอยู่แล้วขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับกลับบ้านมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวก่อนจะปิดคลิป
ใช่ครับผม ครับขอบคุณมากครับครับ
ได้มานิดหน่อย
มาโชว์ว่าได้อะไรมาบ้างคือที่ถ่ายส่วนหนึ่งในคลิปนี้มันมีแค่ไม่กี่ร้านที่เราถ่ายนะแต่จริงๆในงานมีเยอะมากแล้วมีหลายตัวที่เยอะที่สวยมากๆราคาดีของผมเป็นเซาท์แฮมป์ตันดูสวยมาก
เยอะมากครับ ราคาดีด้วยครับ ได้ริเวอร์มา
ริเวอร์ของคุณกันนี่ราคาโหดเหมือนกัน
สภาพเต็มสนใจติดต่อได้ที่เพจ
จี เจ
จี เจ Vintage เดี๋ยวขึ้นให้
Vintage ครับผมอันนี้มันปีอะไรริเวอร์ปีอะไร
เฮ้ยเก้าหกเก้าเจ็ด
เก้าหกเก้าเจ็ดกูก็ไม่รู้ด้วยอันนี้แซมตันปีอะไรแต่กูว่ามันสวยสวยไหม
ใช่หรือเปล่า แล้วก็ได้อีกตัวหนึ่ง
ได้ริเวอร์หนึ่งตัว กับ
นี่เป็น
โอ้โห อันนี้ อันนี้แหละเป็น mission ของไอ้การที่ผมบอก
เทโล บี ซี เทโลครับ ของลุงผมเองลุงสิงห์โตทวีไปเจอใช่เป็นลุงแท้ๆของผม
เป็นลุงแท้ๆของคุณเลยนะใช่ไหม
เสียตังค์ไปเบาๆวันนี้
อันนี้คือแบบแม่งไฟบังคับเลยนะไม่ซื้อนี่คือแบบโหรู้สึกผิดเลยนะเออจริงแล้วมันทั้งงานมีตัวเดียว
ใช่ แล้วมีตัวเดียวด้วย มีตัวเดียวด้วย ใช่
แล้วเป็นเสื้อลุงโอ้โหแม่งโอเคโอเคครับทุกคนคลิปก็ประมาณนี้วันนี้ก็เหมือนพาไปดูงานเสื้อบอล
โอเค อ่าใช่ครับ
นะครับ ก็จริง ๆ กระแสเสื้อบอลเนี่ยกำลังมาก็เลยอยากพาทุกคนไปดูว่าเอ้ยคนที่ใส่เสื้อฟุตบอลเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้ใส่แค่เตะบอลเขาใส่ออกไปข้างนอกเป็นแฟชั่น
เออใส่เที่ยวได้ ใส่อะไรได้
ใช่ ใช่เพราะจริงๆอ่ะเขามีแฟชั่นจากต่างประเทศชื่อว่า
โบรกคอ
ใช่ไหมคุณทัศน์
ใช่ครับ
ทีนี้บ้านเราก็เริ่มกระแสเนี้ยกำลังมาครับ ก็ฝากทุกคนติดตามเพจ จี เจ Vintage อีกครั้งหนึ่งก็หลักๆก็จะมีเสื้อบอลวินเทจประมาณนี้แหละ
ดีเจวินเทจอ่า
แล้วก็เสื้อวงวินเทจใช่
อ่าเสื้อวง ใครชอบก็ไปตามกันได้
ใช่ แล้วก็ฝากติดตามร้านพี่ๆที่ผมไปทัวร์วันนี้
อ่า
จริงๆอ่ะมีหลายร้านแต่อาจจะแบบไปไม่ครบ เพราะว่าร้านเยอะมาก
ใช่ เยอะ ร้านเยอะครับ
ถ้าเกิดจะให้เดินทั้งงานก็ตีสองน่าจะไม่ได้กลับกดคือว่าฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ช่อง iJeff เหมือนเดิมครับ
ครับผม
แล้วก็ติดตามร้านของผมที่ทำร่วมกันนะครับ
ครับผม
จี เจ Vintage ย้ำอีกครั้งฝากกดไลค์กดติดตามครับผม
ครับ
แล้วก็ไปจับจองได้
สวัสดีครับด้วยปะ
สวัสดีครับ
อ้าว
มาละ
ใช่โย